วันนี้จะมาทำยำปลาทูกินนะคะ ก็จะมี ปลาทูตรงนี้ 30 บาทนะ เดี๋ยวจะยำแค่ตัวเดียวอีกตัวหนึ่งจะทอดนะ แล้วก็ ตะไคร้ ต้นหอมผักชีเดี๋ยวแบ่งเอาแค่ครึ่งเดียว มะม่วง ดูไซส์นะ 15 บาท ดูแค่นี้แพงมาก <laughs> พริกชี้ฟ้านะคะ แล้วก็หอมนะคะ เอาปลาทูมาแกะก่อนนะคะ อันนี้ปลาทูแช่เย็นมานะ แกะยากนิดนึง ถ้านึ่งใหม่ๆก็จะแกะง่าย ตั้งหม้อน้ำเดือดแล้วก็ใส่ปลาทูเลยนะคะ อุ่นให้มันร้อน ต่อไปสับมะม่วงนะคะ ซอยให้เป็นฝอยๆนะ ซอยให้ได้เล็กที่สุดอะค่ะ ใหญ่ๆมาก มะม่วงนี่ก็ต้องเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้อย่างเดียวนะ อย่าไปใช้อย่างอื่น อย่างอื่นมันจะแข็ง แล้วก็ความเปรี้ยวมันจะไม่ถึงนะคะ ยำปลาทูเราจะไม่ใส่มะนาว จะใส่ได้ความเปรี้ยวจากมะม่วงอย่างเดียวเลยนะ ตอนนี้ปลาทูใช้ได้แล้ว เอาขึ้นปิดแก๊สเลยนะคะ ปลาทูมันจะมีแนวก้างตรงกลางนี้นะคะ จะเยอะอยู่ เอาออกด้วยนะนี่ นี่หยิบให้ดู นี่นะ มีเยอะนะ เราทำอะไรต้องรู้จักแนวก้างแนวกระดูกมันนะคะ นี่ เอาออกให้หมดนะ ต่อไปเอาปลาทูมายีค่ะ ยีให้เป็นเล็กๆ ฝอยๆนะคะ ยีจนหมดเลย ยีเสร็จแล้วใส่รสดีนะคะ แล้วก็ชิมให้มีรสเค็ม คลุกเคล้าให้เข้ากัน เมื่อกี้ชิมดูแล้วนะคะ รสชาติก็จะเค็มใช้ได้แล้ว ตอนนี้ฝนตกอยู่เลยนะ เราจะไม่ใส่อะไรนะคะ นอกจากรสดี เครื่องปรุงน่ะ ใส่แค่นี้เลย ซอยตะไคร้นะคะ ซอยบางๆ ตะไคร้ก็ต้นเดียวพอ ต่อไปหอม หัวหอมก็น่าจะหัวเดียวก็พอแล้ว ต่อไปซอยหอมผักชีนะคะ เอาไม่เยอะ เอาแค่นี้พอ ว่าปลาทูเรามีไม่เยอะ ต่อไปพริกชี้ฟ้านะคะ 3 เม็ดก็น่าจะพอ เดี๋ยวจะเผ็ดเกินไปนะ เริ่มปรุงกันเลยค่ะ ใส่พริก หอม อะไร อะไรเนาะ ตะไคร้ แล้วก็ นี่นะ มะม่วงเหลือไว้ตำน้ำพริกมะม่วงได้ คลุกเลยค่ะ ใส่ผักสุดท้ายเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะยำปลาทูง่ายๆ แล้วก็ใส่แค่รสดีอย่างเดียวนะคะ ไปลองทำกันดูนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วตรงนี้อันนี้เป็นของลูกชายนะ มื้อนี้ เท่าไหร่เนาะ มื้อนี้50 บาทค่ะ